ลูกค้าก็บอกว่าใช้เครื่องเสียงไม่เป็น ผมไม่เข้าใจไม่รู้เรื่องเครื่องเสียงเลยครับทำไมต้องมี pre มีแอมป์มี mixer มี cross มี power มันทำหน้าที่แตกต่างกันอย่างไร ใช้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้หรอครับ ผมเคยเห็นเขาร้องเพลงมี mix ตัวเดียวก็ร้องได้ครับ เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเฮียต้อยจะอธิบายทีละตัวทีละตัวตัวใดตัวอะไรทำหน้าที่ยังไงยังไงยังไงนะตัวว่าที่เฮียต้อยยกนี้นะจะคือทำหน้าที่ขับเสียงอย่างเดียวนะให้เสียงออกมาแรงไม่แรงอยู่ที่ตัว power อย่างเดียวนะ อย่างที่ 2 ก็ตัวปรับเสียง 3 ตัว 1 1 2 3 จะมี 3 ตัวตัวแรกครับจะเป็น cross cross นี่ก็คือแยกเสียงปรับเสียงเสียงกลางเสียงแหลมเสียงเบสนะ pre ก็คือใช้เหมือน mix อ่ะใช้มันจะใช้งานง่ายนะ มันจะใช้เหมือน mix อ่ะเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อ USB ได้ใช้ไมค์ได้ ปรับเสียงก็ได้นะ มันจะเป็นสัญญาณมันจะแรงกว่า mix mix นี่ก็เพิ่มละเอียดขึ้นมา คือถ้าเกิดเราร้องเพลง อันนี้จับตัวนี้จะเป็น mix ใบนะ คือจะปรับเสียงให้ละเอียดขึ้นมาอีกเขาเรียก mix นะ pre กับ cross เนี่ย แล้วก็ mix เนี่ย ก็คือจะเป็นตัวปรับเสียงได้อย่างเดียวนะสามแบบนี้จะเป็นตัวปรับเสียงได้อย่างเดียวทำหน้าที่ปรับเสียงอย่างเดียวเลยนะ crossover ต้องใช้คู่กับ mix นะ เพราะว่าสัญญาณบลูทูธสัญญาณ USB ต้องมาเชื่อมต่อเข้า mix แล้ว mix มาเข้า cross นะ cross กับ pre ดูหน้าตาก็คล้ายๆกันนะลูกค้านะตัวนี้เขาเรียก cross เชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้ ก็เล่น USB ไม่ได้ อย่าง pre เนี่ย pre นี่ก็จะเชื่อมต่อบลูทูธได้ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะ เล่นการ์ด USB ก็ได้ การ์ด USB ก็ได้นะ เล่นไมค์ได้ อันนี้เขาเรียก pre เป็น pre บ้านเป็น pre ปรับเสียงคาราโอเกะนะ pre มีตรงนี้นะ ก็เรียก pre ตัวนี้ cross เนี่ย cross จะไม่มีอะไรเลยนะ power เขาก็จะทำหน้าที่ขับเสียงได้อย่างเดียว มันจะทำหน้าที่เหมือน pre เหมือน mix เหมือน cross เนี่ยไม่ได้เลย power ตัวเดียวเนี่ยลูกค้าก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว ปรับเสียงไม่ได้อยู่แล้ว ลูกค้าต้องใช้คู่กับ cross mix หรือว่า pre ก็ได้นะ ลูกค้าเลือกใดเลือกตัวใดตัวหนึ่งเนี่ยต้องใช้คู่กันอยู่แล้วนะสามตัวเนี่ยใช้คู่กับ power อยู่แล้ว ลูกค้าจะใช้ power คู่กับ mix นะต่อ mix ไปต่อเข้า power เลยก็ได้ มาเชื่อมต่อที่บลูทูธบลูทูธที่ mix แล้วก็การ์ด USB มาเล่นที่ mix ใช้กับ power ก็ได้ หรือลูกค้าไม่เอา mix ลูกค้าก็มาใช้กับ pre ตัวนี้เลยนะ pre ตัวนี้ pre มาใช้คู่กับ power นะก็เชื่อมต่อบลูทูธเล่นการ์ดเล่น USB ได้ ก็ลูกค้าก็ใช้แบบนี้ก็ได้ หรือลูกค้าจะให้เสียงดีขึ้นไปอีก ลูกค้าเสริม mix ไปอีกตัวหนึ่ง เสริม mix ไปอีกตัวหนึ่งโดยเอา mix มาผ่าน pre แล้วเอา mix มาผ่าน pre แล้ว pre ไปเข้า power อันนี้ก็เสียงก็จะขึ้นไปอีกฮะละเอียดขึ้นไปอีก ใสขึ้นไปอีก ที่ถามมาเนี่ยใช้มิกเซอร์อย่างเดียวไม่ได้เหรอก็ใช้ได้ก็เราก็เอา pre ออกเราเอา mix เข้ามาใช้กับ power แบบนี้ที่ลูกค้าถามมานะก็แบบนี้ก็ร้องเพลงได้เลยก็ใช้ได้เหมือนกันถามแอดมินของบริษัทนากาชิมานะว่า ลูก จะเราใช้ crossover มาใช้คู่ power แค่นี้ นะสองตัวได้เหมือนได้ไหมก็ได้แล้วเสียงจะออกมายังไงอ่ะเราไม่ได้ต่อเชื่อมเราจะเชื่อมต่อบลูทูธเข้าตัวไหนอ่ะเราก็ต้องมาใช้กับ เราก็ต้องมาเข้าที่ mix ฮะเชื่อมต่อบลูทูธที่ mix มาเล่นที่ mix สัญญาณ mix ก็จะมาเข้าที่ cross cross มันก็แค่ปรับความถี่เบสความถี่กลางเบสแล้วก็ความถี่ก็แล้วก็ไปปรับแหลมกลางท่านั้นให้ปรับให้ได้ที่แล้วก็มาเร่งที่ mix นะต้องใช้คู่กันนะลูกค้าต้องใช้คู่กัน3ตัวเนี่ยถ้าลูกค้าจะใช้ crossover ลูกค้าต้องมี mix ด้วย เพราะว่า mix ไปเข้า cross cross ไปเข้า power แต่ถ้าเราไม่เอา cross มี mix อย่างเดียวเนี่ย ใช้กับ power อย่างเงี้ยที่ลูกค้าเห็นเนี่ยก็ได้ แต่ถ้าจะให้ดีขึ้นไปอีก นะให้ดีขึ้นไปอีกเสียงออกมาเบสกลางแหลมความถี่ดีขึ้นไปอีกลูกค้าต้องเอา crossover เนี่ยเสริมเข้ามาแล้วก็เอา mix ไปเข้า cross แล้วก็มาปรับเบสปรับความถี่แล้วก็กลางแหลมนะแล้วก็ cross เข้าไปเข้า power ต้องอย่างเงี้ยก็ถึงจะสมบูรณ์แล้วฮะเสียงถึงจะสมบูรณ์ว่าเราร้องเพลงคาราโอเกะออกเป็นสเตอริโออะไรก็สมบูรณ์เลยนะลูกค้าก็คือง่ายๆก็คืออย่างลูกค้ามี mix เนี่ยไม่เอา cross ก็ได้ไม่จำเป็นต้องมี cross ก็ได้เอา power มาเล่นกับ mix เลยก็ได้ แต่ว่า cross เนี่ย ถ้าลูกค้ามี cross จำเป็นต้องมี mix ลูกค้าบางทีก็สงสัยหลายเจ้าสงสัยมาว่า เอ๊ะทำไมแอมกับ power มันไม่ใช่ตัวเดียวกันเลยไม่ใช่ครับตัวนี้จะเรียกเป็น power อย่างตัวนี้จะเรียกเป็นแอม แอมก็คือว่า ร้องเพลงได้เลยคาราโอเกะได้เลยเสียบไมค์ร้องได้เลยอันนี้เขาเรียกแอมอย่างตัวล่างเนี่ยตัวล่างนะจริงๆเขาเรียกเป็น power amp แต่นี้ก็ บางทีก็ลูกค้าก็สับสนว่า power amp ก็คือสับสนกันไปนะฮะก็คือจริงๆตัวล่างเนี่ยก็จะเรียกเป็น power amp ตัวบนเนี่ยตัวบนจะเรียกเป็นแอมนะก็ปรับเสียงได้ทุกอย่างเลยฮะคาราโอเกะปรับเสียงปรับร้องเพลงปรับ EQ เล่นการ์ด USB ได้เชื่อมต่อบลูทูธอยู่ในตัวเดียวกันเนี่ยก็เรียกแอมนะตัวนี้ก็คือทั้งปรับทั้งขับก็อยู่ในตัวเดียวกันเลยนะลูกค้าอยู่ในตัวเดียวเลยทั้งปรับทั้งขับได้ร้องเพลงได้อยู่ในตัวเดียวกันเลย ตัวล่างเนี่ยจะเป็น power จะขับเสียงได้อย่างเดียวจะต้องมีส่วนประกอบเข้ามานะฮะลูกค้า power มันจะเป็นงานกลางแจ้งมากกว่างานกลางแจ้งงานในบ้านงานอะไรกำลังวัตต์กำลังอัดกำลัง มันจะแรงนะจะเป็นตัวขับโดยตรงเป็น power amp เขาเรียก power amp เฉยๆอย่างแอมตัวที่ต้อยถืออยู่นี่นะ จะเป็นหน้าตาหลากสีอย่างนี้นะก็จะเป็นแอมบ้านก็นิยมจะใช้ตามบ้านมากกว่ากลางแจ้งก็กำลังวัตต์กำลังแรงมันจะไม่พอ